ถ้ามึงออกไม่ได้มึงไม่ต้องไปส่งที มึงต้องออกให้สุด ไปเอง หนูติดตามพี่มานานยัง
โย่ยิงโย่ไงรถยิงโย่ไง ยิงโย่
ก็นานแล้วนะชอบพี่ตรงไหนชอบพี่
ควยใหญ่ครับควยโม
ผมติดตามตั้งแต่ตอนที่ขี่เวสป้าตอนนั้นอะ
เหรอเคยแบบว่าแบบอยากจะตบไอ้เหี้ยนี่ไหมไม่อะตบเลยอะ ตบเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่เล็กตัวน้อยแล้วก็สวัสดีพวกที่อยากน้ำกระท่อมนะก็แล้วก็อย่าลืมชวนกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่โรงแรมเราก็จะไปกำลังจะไปสนามตากนะครับอากาศโคตรร้อนเลยจะบอกให้แต่เรามีนี่น้ำชา เต้าตังอู
ไม่ใช่ฉากกลางเราอ่ะ
ไม่ใช่ตาดังเราวันนี้เราจะไปแว้น
ไปสนามนะสนามตากก็จัดโดย เสี่ยแม็กเมืองตากเหมือนเดิม
เจแม็ก
เสี่ยแม็กเมืองตากเขาโทรมาเลยยกหูมาเลยฮัลโหล มาไหมเราตอบไปเลยว่าไม่พลาดวันนี้เราไปเราเจอใครบ้างวะหลักๆก็เจอปอนด้วยปอนอาโคยแล้วก็นิวมั้งโขนิวมาด้วยแต่ไม่รู้น่าจะถึงกันละนิว
เจอเต้บ้านสวน ใช่แล้วเราก็ไปลำปางต่อ
ยังไม่ได้คุยกันเลย ก็เหมือนเดิมฮะ
3 คัน
สามคันไฟเลี้ยวบังลมสีเงิน ไฟเลี้ยวบังลมสีแดง แล้วก็ เวฟหัวเตือกป่ะ FX โซ่วะ
โดนแดกหมดอ่ะ
เออ เอ้ยมึงว่าวันนี้มึงจะโดนเต้แดกแล้ววะ
ไม่รู้เต้เอาอันนี้มาป่ะ
คันไหนมา แต่ต้องบอกเลยว่าเราจะเจอเต้ทั้งสนามตากแล้วก็ลำปางเลยใช่ไหม ก็เดี๋ยวไปหัวกันยาวๆแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปเจออีกทีที่สนามเลยเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะครับผมไป
โอเคเราก็ถึงตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สนาม
สนามตาก
ฮะ
ไม่ใช่ตลาด
ตาก
ตากแล้วเมื่อไหร่จะแห้งอ่ะ
พอเลย
พระเจ้าตาก
พระเจ้าตากแล้วใครเก็บอ่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวอันนี้เราทำอะไร
ใส่เบรก
มาดูสเตอร์มาดูสเตอร์
โอ้ยเหี้ย
สนามพอแข่ง
คันนี้เขาไม่ใส่สเตอร์นะเขาดุมเอาดุมใส่เลย
ใช่ ดุมใส่ใช่
แล้วก็โซ่รูดเลย
แล้วคันนี้อะไรอ่ะ
นะคันนี้อันนี้อะไรวะอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่คันนี้
คันนี้ซื้อมา15,000
ก็วันนี้พี่เอ็มก็เราเจอพี่เอ็มด้วยพี่เอ็มจิตก็เอาฟินมาด้วยเดี๋ยวเราจะลองฟินในสนามแข่งดูโดยให้แบงค์เล็กเป็นคนออกตัวเองว่า
ใช่ นี่ว่าจะเป็นยังไง
มันจะเฟี้ยวกว่าแต่พี่ว่ามันน่าจะดีว่ะออกตัวที
มันมาเป็กตุ๋ยว่ะ เชื่อดิสู้ได้
สู้ Super Cub ได้เลยนะ
นั่นน่ะเชื่อดิสู้ได้
อันนี้เป็นช่างประจำตัวของเรานะฮะ
ช่างลำครับ
ไม่ได้จ้างฮะ
กระแดะมาเองครับ
กระแดะมาเองนะฮะอาศัยกินกระท่อมด้วยกันทุกวันนะฮะก็ขอบคุณท่อสวยๆนะฮะเฮงสุพรรณนะฮะ
เอ๊ะ ตาย
ซื้อเหมือนเดิมฮะไม่ได้ขอ
A few moments later.
อะไรนะ
ไปไหนมาน้องเบา
ได้นะสวัสดีครับ
อยู่ที่เต็นท์อยู่ที่เต็นท์อยู่ที่เต็นท์ครับสวัสดีครับ
อ้าวแล้วบอกเช้า
แล้วบอกขาย
มียอดวิวอะพี่มันก็เลยแบบต้องกระตุ้นนิดนึง
อ๋อคือ ไม่มีคนซื้อเดี๋ยวเราซื้อเองดีกว่า พี่ต้องไปต่อ 15,000
25,000
เออพี่ต้องไปต่อ
ได้มา25,000
ไอ้เหี้ย
หลายจัด
ไอ้เหี้ย
หลายจัดเลย
ร้อนตัง ไหนไหนบอกเขาดิโดนพับเท่าไหร่
โดนพลาดไป30,000คนรู้จัก ทักมา3-4 คนพี่ไม่น่าไปเล่นเลยคนรู้จักทำไม
ไปบวชเลยปะ
ไปบวชดีกว่าไปอยู่กับแม่ชีไหม
เกินไป
เอาจริงๆ
แล้วหนูเอารถมากี่คันวันนี้
เอามา3 คัน รถตากล้องคันหนึ่งรถผม2รถผมก็จะเป็นเศษเหล็กล้วนๆ
มา
แล้วสนใจจะลองแบบยามาฮ่าฟินกล่องเปิด 53ร่างเดิม
โน่นยังครับ อยู่โน่นอยู่โน่น
ของหนูกล่องเปิดป่ะ
กล่องเดิมกล่องเดิม
เปิดป่ะร่างอ่ะ
ไม่เปิด
ร่างเดิม
ทำ53อย่างเดียว
เราจะแดกน้องมัน
53ขึ้นบนอย่างเดียว
จะแดกแล้วจะโดนแดกป่ะ
มีอะไรเข้าฝันอยู่ถึงดำสีนี้ กูว่ามันต้องมีอะไรเข้าฝันนี่แหละ
ไอ้เหี้ยนี่รถหรือขนมชั้นมาเนี่ยจัด
ไอ้เหี้ยเจ้ากูหยิบกินกูหยิบกินตรงไหนก่อนดีวะ
เอาสีชมพูเลยเหี้ยอร่อย
พี่วานแหววเลยอ่ะจริงๆ
เหี้ยกูอร่อยแน่นอนเลย
คันเดียวในประเทศไทย
ใช่เพราะ
เฮ้ยแต่ 125น้องก็สวยนะสีเดียวกันคู่กันเลย
มันลาวเลย
ไม่ลองทำแบบอย่างเงี้ยหลายๆสีดิเฮ้ยลองทำแบบนี้หลายๆคันอะเฟี้ยว
สีเครื่องนี้ต้องการความร้อนไหม
กันที่
กันแหละ
สีกันความร้อนไง
เฮ้ยมันฝึกใบขับขี่ไงวะมะมูล
ว่าใช่
หน้าไอเด็กผู้ชายสองคนอะ
เฮ้ยลงเก่งนี่
เฮ้ยจบ
เอาเป้าแล้วดิเฮ้ย
เฮ้ย
ไปไปไป
เอ้ยใจได้เมีย
ไปตรงนี้จ้า
เฮ้ย
เออจ้าออกมานี่ออกมานี่ขับออกมาขับมา
มานี่เด้
เออแล้ว
มึงอะมานี่
ไม่มาด้วยขับรถออกมาแล้วก็บอกว่าออกตัวเดี๋ยวพี่แจกสติ๊กเกอร์
เออเอาดิเอาดิ
เดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปอยู่ออกตัวให้ดูทีที่แบบวัยรุ่นเมืองตากอะ
เอาดิเอาดิ เมื่อกี้เองด่าใครอะไม่ได้ด่าเอาละ
เดี๋ยวเฮ้ยมึงเติมอะไรอะ
เติมอะไร
น้ำมันอะไรนี่น้ำมันอะไร
นี่ไปค่ะครับ
นี่ไหมนี่อะไรนี่
เนี่ย
ท่อมครับท่อม
น้ำต้ม
ออกตัวให้ได้ดูได้ไหม อะไรครับ ออกตัวให้พี่ดูได้ไหม
เอ๊ะมันยังมึงซ้อมอ่ะ
ถ้าออกตัวแล้วจะให้ติ๊กเกอร์แผ่นหนึ่ง
ออกตัวเดี๋ยว เออแจกสติ๊กเกอร์
สองแผ่นพี่
ให้สองแผ่นเลย
เอาเปล่า
เออ
ไป ตรงเนี้ยถ้ามึงออกไม่ได้มึงไม่ต้องเป็นตัวขี่ มึงต้องออกให้สุด ไปเอง ไปเอง
เด็กไอ้เด็กอยากบึนเลยแต่
ไอ้เหี้ย
เด็กบ้านพี่เด็กบ้าน
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
เด็กบ้านพี่ซ้อมมาดี
ใช่เหรอ
ใช่พี่
เออ
ซ้อมครับผมอนาคต
แล้วเดี๋ยว
เอาครับพี่
เจอกับ
รู้ละ
ยามาฮ่าฟินไอ้เอาไปงาน
มากันมากี่คันเนี่ย
มาสามครับแข่งคันเดียวครับ
อ๋อ
ทำมาเองเหรอ
ครับทำมาเองครับ
ฮะ
ใช่พี่คันแข่งอยู่จอดอยู่นะ
อ๋อ เฮ้ยเอามาเข้าในก่อนร้อน
บอลเข้าในดินู่นต้องเข้าฝั่งนู้นนะ
เฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรวะ
เอเปิลไทย
หนวด
กุ้ง
ทำไมขี่รถชอบคาเกียร์ไว้ปอน
มันไหลอ่ะ
ก็คารูด้วย
จับไป
อุ้ยเหี้ยดิ
จับไปทางนู้นทางนู้นทางนู้นนะ
เป็นคาไว้เป็นอะไรกันอยู่
มึงขับไปให้มึงลองขับไปกูดูที
ได้ดิ
เออ
สำหรับผม
ตันมันวะเนี่ย
แต่
กลัวนี้ออกให้กลัวนี้ออกให้กลัวนี้ออกให้ก่อน มึงต้องเข้าเนาะ เอา
เดี๋ยวพี่ได้
ยัง
ได้แล้ว
มีปัญหากับเกียร์บอล เอามาขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวพี่จับ
คันลื่นอยู่แล้วพี่
อะไรเนี่ย
โอ้
เป็นไงบ้างพี่ อันลื่นไหม
ได้รถไหนคันหนึ่ง
ครับอ๋อเพิ่งเปลี่ยนเลย
ฮะ
เพิ่งเปลี่ยนมาเลย
คลัตช์ไม่ลื่นเลย
เพิ่งเปลี่ยนมา
คลัตช์เกาะ
จอดเลยจอดเลยจอดเลยนี่
แบบ ปึ๋งปึ๋งปึ๋งเลยอะ
เป็นไงบ้างพี่
แบบเวลา
feel เป็นครับ
จอดเลยเดี๋ยวให้ออกตัว
มันออกตัวเงี้ย
โบ
เดี๋ยวแจกติ๊กเกอร์คนแผ่น
เรา
โบ
จอดเลยจอดเลย
หิ้วคลัตช์ออกได้แล้วมันไปแบบปืดแล้วไปแบบตรงๆเลยอะ
โบ
ได้ก็คือพุ่งไปเลยนั่นเองครับ
ใช่เพิ่งเปลี่ยนใช่ไหม
เพิ่งเปลี่ยนมาทั้งสองคันเลยพี่ทั้ง
คลัตช์แบบคลัตช์ดีมาก เนี่ย
ก็
ก็คันนี้ก็ เอาเรื่องอยู่ก็มันต้องดูในสนามขนาดเนี้ยแค่ปล่อยคลัตช์ไปอะรถมันยังโดดเลย
มีคลิปโดดอยู่พี่ถ่ายกับ GoPro ไว้มีเป็นคลิปโดดอีกที
มีไหม
ก็เรียกว่าชิวๆพี่มันเป็นทรงใช้งาน
ใช่ ไม่ใช้งานหรอกสภาพเนี่ยขี่เล่นไม่ได้ขี่ใจตลาดไม่ได้หรอก
ขี่ไฟแดงก็โอกาสเกมมีสูงมาก
ป๋าแหละป๋าบอกว่าป๋าเนี่ย
ไอ้หนูจอดลูก
ใช่
จอดก่อนยึดท่อ 2,000
รีบมาทาบข้างเลยนะใครคณะขับไปในเมืองอ่ะ
เหรอ
บอกเลยทาบข้างเลยพี่ นี่ครับ สบายสบาย
ประชาชน
ใคร
สำนักประชาชน
อะไรพี่น้องประชาชนว่าไง
อ๋อ
ตีมาเจอ
เอา มานี่ก่อนนี่มาหมดเลย
ยืนเรียงตัวเลยเอาเล็กเรียงโตอ่ะ
เรา อายุเท่าไหร่
เข้าแถวเลยเข้าแถว
ไอ้แบงค์ต้องนั่งรถคุยอ่ะ
13 ครับ
18
13
คนหน้า13นะชื่อแบงค์เล็กนั่นแหละคูณ2
13 13เรายังทำอะไรอยู่วะ
ดีดลูกแก้วอยู่มั้งไอ้ที่13เนี่ย
ดีดลูกแก้วเลย เราไม่กลัวแบบคว่ำแบบหงายท้องแบบอะไรเงี้ยเหรอ
เรียบร้อย
ก็กลัวอยู่ครับ
หน้านี่เต็มเลยครับ
รอนะ
มึงก็รู้นี่หว่า
ไม่อยากเปิด
แล้วเราเอารถอะไรมากัน
ผมมาน้องฮะผมไม่ได้เอารถผมมา
อะไร
มากันกี่คน
มากัน1 2 3 4
ไม่
5 6
เขาเป็นอะไรวะ
7ครับ
เขาเป็นอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
หนูติดตามพี่มานานยัง
ก็นาน
ชอบพี่ตรงไหน
ควยใหญ่ครับควยโม
ผมติดตามตั้งแต่ตอนที่ขี่เวสป้าตอนนั้นน่ะ
เหรอเคยแบบว่าแบบอยากจะตบไอ้เหี้ยนี่ไหม
ไม่
ตบเลยอะ ตบเลยอะ
เอางี้เดี๋ยวเราไปดูตอนน้องเขาออกตัวเดี๋ยวเรามีกิจกรรมให้น้องเขาทำ
เออ ออกตัวให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
เออเดี๋ยวไปถ่ายไปเตรียมตัวไว้เลยเดี๋ยวพ่อไป
เตรียมตัวเลย
เดี๋ยวพี่ถ่ายกับพี่
ไปเซ็นรถไว้
เซ็นรถไว้ดีเลย
ดีมก็บังคับแว้น
เต้บ้านผมก็มาเอาซะหน่อย
มา
เต้เอารถอะไรมาวะเอาดีมา
ดีมาแข่งพี่
ดีป้าเหรอ
ฮะ
ดีมป้านะ
ดีมสีน้ำเงินอ่ะ
เงิน
ดีมอ๋อแบบซุปเปอร์คัพใช่ไหม
ใช่พี่ดีมซุปเปอร์คัพ
โอเคก็ฝากติดตามมาคุยน้อยด้วยนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมติดตามช่องเล็กน้อยที่กับเล็กน้อยจริงเลยแล้วก็เพจเล็กน้อยแล้วก็อาโคยน้อยด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนู่นน้องชายผม
ครับ เวฟคาลิฟาครับ
อายว่ะเหี้ย